พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว กราบนมัสการพระอาจารย์ ที่เคารพยิ่ง แล้วก็เรียนอาจารยสา ผู้ดูแลสาขา ครูพี่เลี้ยง แล้วก็สวัสดีเพื่อนนักศึกษาวิชาสมาธิรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ทุกคนนะคะ จริงๆแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าจะต้องได้ออกมาพูดเป็นคนแรกอยู่แล้วล่ะนะคะ <laughs> ก็มองตาคุณถนอมแล้วคุณถนอมก็ไปแน่ไปแน่ตลอดนะคะ ออกมาทีไรนะเตรียมตัวมาอยู่ แต่ว่าพอจับไมค์แล้วก็มีอันลืมทุกทีนะคะ
สั่นสู้เลยครับ
อืม มันเข้าไปกับไมค์หมดเลยนะคะ
ดูกล้องเลยครับ
ฮะ
สั่นสู้ครับสั่นสู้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 
อ๋อ ต้องมองกล้องด้วยใช่ไหมคะ
ต้องครับตามสบาย ตามสบาย สั่นสู้เลยครับ
อ่า สำหรับดิฉันนะคะ นางวรัตน์รามสิริ มาจากท่าลี่นะคะ ก็เป็นข้าราชการบำนาญน่ะเนาะ อายุก็จะหกสิบสองปีอยู่แล้วล่ะ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันอยู่ต่อไปนี่อยู่เพื่ออะไรอะเนาะ ในความคิดนะ คิดอยู่ในใจว่า เอ๊ะ รอตาย อยู่รอตายหรือเปล่า อะไรเงี้ย นะคะ แต่ก่อนก็ไม่ได้คิดที่จะมาเข้าวัด จะมาอะไรหรอกนะคะ อยู่ไปเรื่อยๆ ไม่มีสาเหตุอะไร แต่ว่าตัวเองนี่ มีเรื่องลึกลับ มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิต ก็พยายามจะสืบค้น พยายามจะแสวงหาข้อเท็จจริงว่า อันนี้ อันนั้นที่มันเข้ามาเนี่ย มัน มันเป็นจริงหรือว่ามันเป็นจากอุปทาน หรือว่าเกิดจากคิดไปเอง เพ้อฝันไปเองอะไรหรือเปล่า ก็คิดตลอดนะคะว่าจะไปหาคำตอบจากที่ไหนนะ อยากฟังไหมคะ นิดหน่อย อยากฟังไหม
อยากฟังครับ
ค่ะ อย่างเช่น อ่า ผีเข้า จริงๆแล้วตัวเองไม่รู้สึกหรอกว่าผีเข้านะคะ ไม่รู้สึกหรอก แต่ว่ามีคนทักเนาะ นะ มีคนทัก คือตอนนั้นนี่นาด้วงนี่เขาจะมีคอมมิวนิสต์เยอะเนาะ พูดได้อยู่หรอก เพราะว่ามันหมดไปแล้วเนาะ มีคอมมิวนิสต์เยอะ คราวนี้ก็มี มี อ่า มันมีงานที่วัดน่ะ แล้วก็มีคนไปคอมมิวนิสต์น่ะมากราดยิงประชาชนน่ะตาย สิบศพ แล้วก็เอาศพมาเรียงกันไว้ อยู่ที่วัดนั่นแหละนะคะ พอหลายปีต่อมาเขาก็ไปเจาะบาดาลอยู่ตรงนั้น วันนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะคะเราย้ายจากด่านซ้ายเราก็ไปที่นาด้วง บังเอิญว่าวันนั้นน่ะแรมแปดค่ำเดือนมืดสนิทนะคะ ดิฉันก็แต่ก่อนไม่มีน้ำประปา ก็เลยเข้าไปโยกน้ำบาดาล ที่นั่นเขาจะเรียกว่ากระตุงกระตุงก็คือแกลลอนน้ำนั่นแหละจะมีสิบแกลลอนนะคะ ดิฉันก็ไปคนเดียวแล้วมืดสนิทด้วยไปวัดน่ะ ก็ก็ถามว่ากลัวไหมก็เฉยๆเนาะตอนนั้นน่ะ ยี่สิบกว่าปี พอแต่ว่าเข้าไปปั๊บเปิดฝาแกลลอนออกมากลิ่นฟอร์มาลีนนี่ฟุ้งแบบฟุ้งกระจายไปเลย นะ ไอ้เราก็เลยว่าเอ๊ะผีหลอกหรือเปล่าหรืออะไร ก็โยกไปจน จนมันเต็มอ่ะเต็มสิบแกลลอนอ่ะ จากนั้นก็เข็นกลับมาบ้านมาเล่าให้พี่ฟัง พี่ก็บอกว่าโอ้ตรงน้ำบาดาลอ่ะเออมันมีคนยิงกันตายสิบศพเขาเอามาบ้านเราเรียกว่าเอามาดอยไว้ตรงนั้นน่ะเอามา เรียงไว้ตรงนั้นไอ้เราก็ไม่ได้คิดตอนเช้ามาเราก็ไปโรงเรียนปกตินะคะ ไปปกติ เป็นอาทิตย์อ่ะไม่รู้สึกตัว ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือเดินก็เหมือนกับไม่ได้เดิน กินก็เหมือนกับไม่ได้กินนอนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนอนไม่หลับตานี่ลอยลอยแต่เราก็ไม่รู้สึกว่าเราเป็นอะไร คราวนี้ครูใหญ่คงจะสังเกตเห็นนะเนาะเป็นอาทิตย์ก็เลยบอกว่า เท้าความนิดหนึ่งตอนนั้นก็คือไอ้ไอ้ผู้ใหญ่น่ะเนาะตอนนั้นยังยังไม่ได้แต่งงานแบบ ผู้ใหญ่ต่อผู้ใหญ่น่ะคุยกันบอกว่าจะให้ลูกเนี่ยแต่งงานกันยังไม่ทันได้แต่งเขาก็ตายก่อนไอ้เราก็ไม่ไม่อยากไปเนาะไม่อยากไปเผาศพก็เลยไม่ไป อาจารย์ใหญ่ก็เลยคิดว่า ผีคนนั้นมั้งมาเข้าเรานะนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แกก็เลยบอกว่าพูดภาษาโบราณว่าอันน้อมเอ้ย ไข้บ่มสูไผ่สีหูหอมกัว ผู้ใหญ่บอกนะไปรดน้ำมนต์หน่อยนะไปไป ให้พระรดน้ำมนต์ให้หน่อย ไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะสุดท้ายเราก็ไปรดน้ำมนต์ ท่านเชื่อไหมว่า ยังไม่ทันได้ออกจากวัดเลยนะคะจากที่ว่าหน้ามืดเนาะ มองอะไรไม่ค่อยจะเห็นน่ะสติสตังก็คือสอนนักเรียนได้แต่ว่าไปแบบอย่างนั้นแหละพอรดน้ำมนต์เสร็จ สว่างวาบไปหมดเลย พอออกจากวัดก็ไปโรงเรียนต่อครูใหญ่บอกว่าเห็นไหมเนี่ย นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ก็ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงจากนั้นก็มีเรื่องลึกลับอะไรเข้ามาเป็นสิบสิบเรื่อง นะถ้าใครสนใจเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะคะอันนี้คือตัวอย่างเฉยๆก็พยายามสืบค้นพยายามคิดตลอดว่าเราจะไปหาคำตอบที่ไหน ก็มีอยู่วันหนึ่งคุณน้องหนิงอ่ะน้องหนิงพิทยาน่ะมาชวนมาชวนให้มาเข้าตรงเนี้ย นะพลังจิตตานุภาพเราก็บอกว่าเอ๊ะ หลอกลวงหรือเปล่า พลังจิตพลังจิตเนี่ยสะกดจิตหลอกลวงหรือเปล่าก็เลยไม่มาชวนอยู่เป็นปีนะคะสุดท้ายพอมาปีหกสามในรุ่นพี่ที่อยู่ด่านซ้ายบอกว่า อ่าเข้าวัดด้วยกันไหม พี่จะอยู่ด่านซ้ายอยู่สาขาด่านซ้ายเธอก็ไปสมัครที่เมืองเลยนะคะ เป็นสายหลวงปู่มั่น อ้าวพอเราได้ยินว่าสายหลวงปู่มั่นหูผึ่งเลยโอเคมาก็เลยถามรายละเอียดจากน้องหนิงว่าเอออะไรทำไม วันนั้นฝนตกใหญ่เนาะ มาไม่ทันได้อ่า ปฐมนิเทศค่ะไม่ทันได้ปฐมนิเทศนะ มาเข้าทีหลังมาทีหลังหนึ่งวันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้แนะนำก็จะเป็นคุณพิทยานะคะหรือคุณเหน่งนะคะแนะนำมาตรงนี้โดยมี สาเหตุมาจาก เรื่องต่างๆที่มันเข้ามาคือเรื่องลึกลับที่มันเข้ามาหลายๆเรื่องนะคะสาเหตุมาจากตรงนั้นเพื่อเพื่อเข้ามาเพื่อจะมาสืบหาค้นหาความจริงว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นก็ก้ำกึ่งว่าเราจะ ค้นเจอไหมเราจะพบอะไรไหมนะคะ คราวนี้หลังจากที่มาเรียน มาเรียนตอนแรกก็ยังก็ยังไม่ได้อะไรอะเนาะ แต่ว่า เหมือนกับไม่ได้อะไร นะ เหมือนกับไม่ได้อะไรแต่ก็ได้อะไรนะคะ คือทำให้จิตใจของเราเนี่ยเมื่อก่อนนี่เป็นนักสู้ <laughs> เขาเรียกว่าไก่ตี <laughs> ไม่ยอมนะคะจะเป็นคนเป็นไก่ตีอ่ะนะ เหตุผล เหตุผลมาก่อนอะไรเงี้ย ต้องเถียงต้องอะไรอย่างงี้นะคะใจร้อนเป็นคนใจร้อนเดินไม่เป็นนะจะเป็นคนแบบใจไปถึงก่อนแล้วนะจะชอบวิ่ง นะหกล้มก็วิ่ง นะเป็นคนชอบความเร็วเนาะแต่พอมาเรียนนี่รู้สึกว่าเอ๊ะ เราเปลี่ยนไปไหมเราเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัวคือเรานิ่ง นะคะเรานิ่งเรามีสมาธิทำอะไรก็รู้จักคิดก่อนนะคะไม่หุนหันพลันแล่นโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเราได้ตรงนี้มานะคะได้มาแบบไม่รู้ตัวนะคะ จริงๆแล้วก็เตรียมมาบ้างแต่ก็ไม่ได้อย่างที่เตรียมนะคะ <laughs> ไม่ได้อย่างที่เตรียมหรอก นะ ถามว่าจบไปแล้วเนี่ยจะไปแนะนำใครจริงๆแล้วแนะนำญาติพี่น้องตลอดนะคะแนะนำพี่พี่ก็บอกว่าเฮ้ย ยังไม่ไปหรอกยากกับหลานหลายนะแนะนำน้องก็บอกว่าเจ้าข้าวสาเจ้าเท่าแล้ว แนะนำเพื่อนก็หัวเราะบอกว่าอุ้ยยักอายเขาบอกเข้าหรอกเธอไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยแนะนำเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นคนด่านซ้ายนะคะ เขารู้สึกว่าเขามีปัญหาชีวิตแบบเป็นคนเศร้าหมองอ่ะก็เลยแนะนำน่าจะได้คนนี้แหละแต่ว่าคงไม่ได้สมัครที่นี่นะคะเขาคงจะสมัครที่วัดเนรมิตด่านซ้าย รู้สึกว่าเขาจะโอเคอยู่ นะคะรอรอว่าเขาจะยังไงนะคะ ก็พยายามจะเผยแผ่บุญบารมีของพระอาจารย์ให้ ให้กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้รับรู้ ได้มา ชื่นชมบารมีเหมือนกับที่เราได้ชื่นชมได้ศรัทธานะคะในตัวของพระอาจารย์ถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วแต่ว่า ดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันมีบุญมากเลยที่ได้มารู้จักตรงนี้ ที่ได้มาเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ท่านที่ได้มาเป็นศิษย์ของสมเด็จท่านนะคะ มาแบบไม่ได้คิดมาแบบไม่ได้ฝัน มาแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้นะคะแค่มาเพื่อแสวงหาเฉยๆแต่พอมาแล้วทำให้ดิฉันรู้สึกว่า ศรัทธาน่ะ ถ้าเรามีจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถบันดาลได้จากศรัทธา บันดาลได้จากสมาธิ บันดาลได้จากความตั้งใจบันดาลจากความเชื่อที่เรามีความมุ่งมั่นที่เรามีนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากศรัทธาทั้งนั้นแหละนะคะ คราวนี้อยากขอบคุณใคร ประทับใจใครก่อนเนาะ ดิฉันประทับใจ สมเด็จ นะคะสมเด็จท่านเจ้าประคุณประทับใจมากเลยประทับใจในการตอบคำถามของท่าน ตอบคำถามแต่ละข้อบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ตอบได้เหมือนท่านรู้คำตอบมาก่อนพูดแล้วขนลุกเลยนะคะ ตอบแบบฟังแล้วสบายสบาย ไม่กระทบกระเทือนใครไม่ทำให้ใครรู้สึกว่า คำถามของท่านไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าผิดนะคะ ฟังแล้วสบายใจ คำตอบแต่ละคำที่ท่านอธิบายออกมานี่ฟังสบาย เข้าใจง่ายลึกซึ้งนะคะสามารถนำไปปฏิบัติได้สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้นะคะ สุดท้ายนี้ ต้องขอ ขอบพระคุณ สมเด็จท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง สูงสุดในชีวิตนะคะที่ทำให้ดิฉันได้มาอยู่ตรงนี้ ได้ปาวารณาตัวเป็นศิษย์ของท่าน นะได้รู้จักได้ศรัทธาในศาสนาพุทธมากขึ้นนะคะ ได้ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่เคยปฏิบัติ ทำให้ดิฉันเป็นอีกคนหนึ่งที่ที่คิดว่าไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นได้ขนาดนี้นะคะเดินจงกรมวันละสามสิบนาทีนั่งสมาธิวันละสามสิบนาทีซึ่งไม่เคยอยู่ในสมองของดิฉันเลย แล้วก็ขอขอบคุณอาจารยสา ผู้ดูแลสาขา แล้วก็ครูพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงที่แสนดีทำอาหารให้พวกเรารับประทานอร่อยอร่อยทุกวันจะไม่มีวันลืมเลยนะคะไปทำไปรับประทานอาหารทีไรได้ทั้งอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งท้องเนาะนะได้ความสุขนะคะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือเพื่อนร่วมรุ่นนะคะ ครูสมาธิรุ่นที่สี่สิบเจ็ดน่ารักทุกคนกอดคอกันจน วันสุดท้ายนะคะ เนาะเราจะรักกันตลอดไปนะคะเพื่อนๆรุ่นสี่สิบเจ็ดครูสมาธิของเราขอบคุณค่ะ
สาธุ